สวัสดีทุกๆคนที่เปิดมาเจอคลิปนี้ค่ะ โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาฝ้าหนาๆกระจุดด่างดำ หน้าหมองคล้ำผิวไม่สม่ำเสมอ บอกเลยวันนี้กับเคล็ดลับง่ายๆ ใกล้ๆตัว ฟังให้จบทำตาม เตรียมวัตถุดิบให้พร้อม อยากจะหน้าขาวใสฟังให้จบนะคะ
ก่อนชมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เข้าสู่ขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบจากธรรมชาติกันเลย เริ่มจากเจลว่านหางจระเข้ เจลว่านหางจะช่วยเพิ่มวิตามิน ช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้น สว่างกระจ่างใส ซื้อได้ที่เซเว่น ไข่ไก่ ซึ่งจะช่วยเป็นตัวมาร์กได้ดีจากธรรมชาติ และตามมาด้วยนมจืด นมจืดจะช่วยทำให้หน้าขาวใสเด้งเหมือนหน้าเด็ก ส่วนใครที่มีปัญหาฝ้าหนาๆกระเยอะๆ อยากจะให้เห็นผลชัดเจน แนะนำให้เติมครีมทาฝ้าสูตรเข้มข้นพิเศษของโซลูชั่น หาซื้อได้ง่ายๆที่เซเว่นใกล้ๆบ้านทุกสาขา นอกจากสูตรมาร์กธรรมชาติมนแนะนำเลยว่าเติมลงไปใส่ลงไปเพื่อให้ผลที่ได้จากสูตรมาร์กเห็นผลชัดเจนยิ่งขึ้น วัตถุดิบทุกรายการพร้อมแล้วเข้าสู่ขั้นตอนการทำกันเลย เริ่มจากเจลว่านหางจระเข้ปริมาณ สอง ช้อนชา ตามด้วยนมจืดปริมาณ สองถึงสาม ช้อนชา ไข่มนแนะนำให้ใช้เฉพาะส่วนที่เป็นไข่ขาว ปริมาณ สองถึงสาม ช้อนชา ปรับลดได้ตามหน้างาน ส่วนใครที่อยากจะเห็นผลชัดเจนสำหรับมาร์คสูตรนี้แนะนำให้เติมใส่ลงไปเลย ครีมทาฝ้าสูตรเข้มข้นพิเศษ ปริมาณครึ่งช้อนชา ใส่เติมลงไปคนให้เข้ากันเป็นเนื้อครีม ดูลักษณะการคนจนกว่าเนื้อของไข่ขาวและส่วนผสมทุกตัวเป็นเนื้อครีมแบบที่เห็นในภาพ
เสร็จและพร้อมใช้แล้วสำหรับสูตรมาร์คบำรุงหน้าขาวใสลดฝ้ากระจุดด่างดำใครที่มีปัญหาอยู่แนะนำเลยจริงๆค่ะ ใช้ร่วมกับสำลีแผ่นเช็ดให้ทั่วใบหน้า หลังจากที่เช็ดทั่วนี่นะคะ เช็ดไปเลย เช็ดให้ทั่วทุกๆส่วนเว้นบริเวณรอบดวงตาไว้ หลังจากที่เช็ดจนทั่วแล้ว แนะนำให้ใช้นิ้วกลางและนิ้วนาง นวดประมาณ สามถึงห้า นาที เพื่อกระตุ้นการทำงานของใบหน้าเลือดลมไหลเวียนดี เพื่อให้สูตรที่เราทำเห็นผลชัดเจน หลังจากที่นวดเสร็จเรียบร้อยแล้ว แนะนำให้พักหน้าประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีล้างออก และทุกครั้งหลังล้างออก แนะนำอย่าลืมบำรุงหน้าด้วยครีมบำรุงหน้า ลดฝ้าหน้าขาวใส ตรงจุดจริงๆสำหรับหลายๆคนที่มีปัญหาฝ้ากระหน้าหมอง แนะนำหาซื้อได้ง่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นไกลบ้านสำหรับสูตรดีๆ สาระดีๆ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีค่ะ